โยมเคยเป็นไหม เกลียดเจ้านายสุดๆ แต่ต้องยิ้มให้ทุกวัน เณรเคยเป็นนะ สมัยก่อนเณรทำงานพิเศษ เจ้านายนี่ตัวดีเลย ชอบสั่งงานนอกเวลา แถมยังชอบเอาหน้าอีกต่างหาก เณรนี่แทบอยากจะลาออกวันละสิบหน แต่เณรก็บอกตัวเองว่า อดทนไว้เณร อดทนไว้ จนวันหนึ่งเณรก็คิดได้ว่า ความโกรธเกลียดนี่แหละที่มันเผาใจเรา ไม่ใช่เจ้านายเลยสักนิด เณรเลยลองเปลี่ยนมุมมอง มองเจ้านายเป็นครูที่สอนให้เราอดทน สอนให้เราเรียนรู้ที่จะทำงานภายใต้ความกดดัน และที่สำคัญ สอนให้เรารู้ว่าเราไม่อยากเป็นคนแบบนั้น หลวงพ่อเคยบอกว่า ความโกรธเหมือนถ่านร้อนที่เรากำไว้เอง คนที่ร้อนไม่ใช่คนที่เราจะปาใส่ แต่เป็นตัวเราเอง โยมว่าจริงไหม แล้วโยมล่ะ เคยเจอสถานการณ์แบบนี้บ้างไหม ลองมาแชร์กันนะ แฮชแท็ก ธรรมะสอนใจ เกลียดเจ้านาย อดทน ข้อคิดดีๆ ชีวิตคือการเรียนรู้